อิหยังโบว์ เมลดา แค่แซวอาเล็กหวานใจ แต่คอมเมนต์ดันดราม่ามาเต็ม กลายเป็นเรื่องแบบที่ไม่น่าเป็นเรื่องเมื่อนางเอกสาวโบว์ เมลดาโผล่ส่งคอมเมนต์ใต้โพสต์หล่อๆของหนุ่มคนสนิทอาเล็ก ธีรเดชด้วยลีลาสั้นๆว่า เจ้า แต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าชาวเน็ตบางรายจะไม่อินกับความมุ้งมิ้งด้วยความส่องคอมเมนต์แซะจุดประเด็นว่า อย่าสำคัญตนผิดคิดว่าส่วนใหญ่ใครจะชอบหรือเชียร์ยูทูบเบอร์เปิดหูเปิดตาเปิดโลกโทรทัศน์ตัวเองดูบ้าง นอกจากลิเช็คจากเพียงแค่คนรู้จักหรือ FC ของพวกคุณดูในเว็บไซต์อื่นๆ มีคอมเมนต์อีกมากมายจากคนทั่วไปเขาคิดยังไงกับคู่ของคุณ พวกคุณจะเห็นความจริงที่ว่าคนรักก็มีคนเกลียดก็เยอะ งานนี้ก็เอาเกิดมา กรรมสาดน้ำน้ำลายกันไปมาโดยชาวเน็ตส่วนใหญ่ออกโรงปกป้องคู่อเล็กโบ จวกชาวเน็ตเจ้าปัญหารายนี้ทันที ทั้งอิจฉาเขาสิคุณ ไปยุ่งอะไรกับชีวิตเขาคะ ไม่ชอบก็เรื่องของคุณ บรรยายมาซะดูดีแต่ไม่เลยค่ะ มันดูไม่มีมารยาท ยุ่งอะไรกับชีวิตคนอื่นคะ